เอาใจเถ้าแก่ทั้งหลาย หัวเดียวโฟวิล สองจุดแปด เอาไปฟรีดาวน์ป๋ายะบ้านท่าจัดให้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดี เอาใจเถ้าแก่ทั้งหลายครับ เถ้าแก่สวนทุเรียนในหัวสวนยางนะครับพี่น้อง หรือผู้ใดก็ตามที่อยากได้ Toyota Hilux Revo นะครับ ตัว โฟร์ Wheel แต่งหล่อๆแบบนี้ไป ขับลุยเขาทรงเขาสวน ขับโกโก้ไปส่งขี้ยาง ขับโกโก้ไปรับเหมา ขับโกโก้พาลูกน้องนะครับ ไปส่งหมองนั่นหมองพี่นะครับ โคตรหล่อกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ผ่อนเก้าพันเบิ่งที่ล่ะ แม็กแต่งสไตล์ออฟโรดยางออฟโรด โอ้ย ชุดนี้ก็สิบ่ต่ำกว่า สองหมื่น สามหมื่นผุนบ่บันไดโคงบันไดข้าง แต่งหล่อแต่งครบ ออกรถจบศูนย์บาท เบิ่งภายนงภายใน งามงามเบาะหนังครับพี่น้องครับผ้าหลังคาถุงพลาสติกบอถอดบอแกะ โอ้โห โคตรสวยสวยบางเดิม กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับ เบิ่งเลย นี่ เม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงาม รถบ่ชนบ่เฉี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่มีครบนะครับผมเบาะหนังนะ กระบะเรเนอร์งามๆรถรับประกันเลยบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาบ่พลิกคว่ำสภาพน้องๆป้ายแดงโคตรหล่อป๊อดปัดปัดปัดปฏิโทปฏิถังกะละมังใบลาน งามโพดงามโพงามบักโมบักแตง บักฟัก บักแฟง บักหอยเชอรี่ บักกูด บักนาว บักสมโอ บักฟักแฟง บักชโยชโยโหหิ้วโอ้โหยังรอ พี่น้องว่ารถกับป๋านี่ผู้ใดรอกว่าการตอบที่ดีมีส่วนลดนะครับ พี่น้องหยอกนะครับกุญแจเป็นรีโมทสองดอกสามดอกนะครับ เลขไมล์สี่หมื่นโลนะครับผมสวยงามสวยบางเดิมน็อตเดิมโรงงาน รถสวยสภาพน้องๆป้ายแดง กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ผ่อนแปดพันเก้าพันผู้ใดหาอยู่ฟ้าวติดต่อป๋าเข้ามาป๋ายะจัดให้ป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้มาเบิ่งห้องเครื่อง ห้องเครื่องนี่เวลาเปิดให้ผู้ชายเปิดให้เด้อผู้หญิงอย่าไปเปิดเด้นะครับ มันหนักแห้ง เดี๋ยวมันทับหนาตีลังกาจมูกหักจมูกเบี้ยวไปนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมเครื่อง สองจุดแปด นะครับพี่น้องนะสวยงามสวยเดิมโรงงานนะครับ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทผ่อน แปดพัน เก้าพัน ตลอดสัญญาป๋ายะจัดให้เป็นกำลังใจให้ป๋ายะแล้วกับทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ รับชมกันอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์ทักทายรายงานโตมามื้อนี้ป๋าบ่มีอีหยังสิให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ